สวยนะเนี่ยไหม ไอ้ต้น เรียกต้นดอกเอี้ยงกินได้นะลูกมันอ่ะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้น มาให้น้ำเขา ต้องตอนเช้ายายแจ๋วก็จะมาทำอย่างนี้ทุกวัน ต้องมา พามารับชม วันนี้ตอนเช้า ยายแจ๋วจะมาแจ๋ว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนๆอันเนี้ยอร่อยมากเลย แบบ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายเนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์กินได้นะลูกมันอ่ะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้นกินได้นะลูกมันอ่ะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้นเนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์ สวยไหมจ๊ะ ดอกไม้สวยน้ำดอกไม้เนาะเนี่ย มีต้นสาลิกาจ้ะลูกมันสวยๆอ่ะดกๆอ่ะ ต้นสาลิกาเนาะ กินได้นะลูกมันอ่ะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้นทำ รดต้นดอกไม้เนาะ เดี๋ยว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนๆ มีบ้านหางจระเข้เนาะ เนี่ย มีปลูกผักนะผัก ปลูกผักกินเองด้วยนะจ๊ะเนี่ย ข้างหน้าบ้าน มี ยายจะปลูกเป็นสองแถบหน้าบ้านปลูกดอกไม้เป็นสองแถบเนาะ แต่ปลูกเป็นสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบ ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม พามารับชม วันนี้ตอนเช้าๆยายแจ๋วจะมารดดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม เนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์ เอามาปลูกไว้บ้านนะ หน่อมันงามงามไปจับเพื่อนเพื่อนจ้าเนี่ยออกมาออกหน่อนะเนี่ย ในเงามันสวยมากเลยจ้าเนี่ย อาจารย์เนี่ย ข้างหน้าบ้าน มี ยายจะปลูกมันสองแถบหน้าบ้านปลูกดอกไม้ พามารับชม วันนี้ตอนเช้าๆยายแจ๋วจะมาเดี๋ยว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนๆเนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์ให้มันสองแถบเนาะ แต่ปลูกมันสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบ กินได้นะลูกมันอ่ะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้น มีบ้านหางจระเข้เนาะ เนี่ย มีปลูกผักนะผัก ปลูกผักกินเองด้วยมีต้น อะไรเนาะปลูกนิดเดียวนะปลูกขึ้นดิโตแล้วเนี่ยแป๊บเดียวละเนี่ยต้นเนี่ย ตัวนี้เขาบอกเอามาปลูกไว้บ้านนะ หน่อมันงามงามไปจับเพื่อนเพื่อนจ้าเนี่ยออกมาออกหน่อนะเนี่ย ในเงามันสวยมากเลยจ้าเนี่ย มีบ้านหางจระเข้เนาะ เนี่ย มีปลูกผักนะผัก ปลูกผักกินเองด้วย ไปให้น้ำเขา ต้องตอนเช้ายายเจ้าก็จะมาทำอย่างนี้ทุกวัน ต้องมาน้ำดอกไม้เนาะเนี่ย มีต้นสาลิกาจ้ะลูกมันสวยๆอ่ะดกๆอ่ะ ต้นสาลิกาเนาะ อาจารย์เนี่ย ข้างหน้าบ้าน มี ยายจะปลูกมันสองแถบหน้าบ้านปลูกดอกไม้เนี่ยอร่อยมากเลย แต่ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายตั้งสองแถบเนาะ แต่ปลูกทั้งสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบ สวยไหมจ๊ะ ดอกไม้สวยนะกินได้นะลูกมันอะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้น ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม ทำ รดต้นดอกไม้เนาะ กินได้นะลูกมันอะกินได้จ้ะยังไม่โตเลย พามาชมเนาะของยายแจ๋วเนี่ย นี่ก็เป็นต้น สวยไหมจ๊ะ ดอกไม้สวยนะมีสองแถบเนาะ แต่ปลูกมีสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบมีสองแถบเนาะ แต่ปลูกมีสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบ ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม มาให้น้ำเขา ต้องตอนเช้ายายแจ๋วก็จะมาทำอย่างนี้ทุกวัน ต้องมา สวยนะเนี่ยไหม ไอ้ต้น เรียกต้นดอกเอี้ยง สวยไหมจ๊ะ ดอกไม้สวยนะเนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์เนาะ ดอกเอี้ยง แล้วปลูกไว้เนาะเราจะสูญพันธุ์ สวยนะเนี่ยไหม ไอ้ต้น เรียกต้นดอกเอี้ยงเนี่ยอร่อยมากเลย แบบ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยาย ดอกมะลิมันไม่ออกดอกเพิ่งปลูก มีว่าน หางจระเข้ เห็นไหม มีสองแถบเนาะ แต่ปลูกมีสองแถบ เพราะยายแจ๋วชอบดอกไม้เนาะชอบปลูกนะ ชอบอันเนี้ยอร่อยมากเลย แบบ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยาย เอามาปลูกไว้บ้านนะ หน่อมันงามงามไปจับเพื่อนเพื่อนจ้าเนี่ยออกมาออกหน่อนะเนี่ย ในเงามันสวยมากเลยจ้าเนี่ย เดี๋ยว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนเพื่อน เดี๋ยว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนเพื่อน อาจารย์เนี่ย ข้างหน้าบ้าน มี ยายจะปลูกมันสองแถบหน้าบ้านปลูกดอกไม้จ้าเนี่ย ข้างหน้าบ้าน มี ยายจะปลูกมันสองแถบหน้าบ้านปลูกดอกไม้เนี่ยอร่อยมากเลย แบบ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ยาย สวยนะเนี่ยไหม ไอ้ต้น เรียกต้นดอกเอี้ยงเดี๋ยว ขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อเพื่อนๆ